ภันเต
ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
และด้วยใจ
ด้วยใจ
ในพระพุทธเจ้า
ในพระพุทธเจ้า
ในพระธรรม
ในพระธรรม
และในพระสงฆ์
และในพระสงฆ์
ขอให้โปรดอโหสิกรรม
ขอให้โปรดอโหสิกรรม
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ภวารัตเยนะกตัง
ภวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนภันเต
ขมัตุโนภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ภวารัตเยนะกตัง
ภวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนภันเต
ขมัตุโนภันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ภวารัตเยนะกตัง
ภวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนภันเต
ขมัตุโนภันเต
ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ
ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ
ในพระอาจารย์
ในพระอาจารย์
ขอให้โปรดอโหสิกรรม
ขอให้โปรดอโหสิกรรม
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ในความประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ต่อไปเป็นขอขมาเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ กายเยนะ
กาเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
เจตสาวา
เจตสาวา
สหธรรมิเก
สหธรรมิเก
อุกามัง
อุปมัง
ปะกตังมยายัง
ปะตังมยายัง
สหธรรมิโก
สหธรรมิโก
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อาจยันตัง
ปัจจยันตัง
กาลันตเร
กาลันตเร
สัมปริตุง
สัมปริตุง
ปัสสหธรรมิเก
สหธรรมิเก
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เป็นกรรมหน้าติเตียนอันใด
เป็นกรรมหน้าติเตียนอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ขอเพื่อนผู้ป ฏิบัติธรรม
ขอเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ในโทษล่วงเกินนั้น
ในโทษล่วงเกินนั้น
เพื่อการสำรวมระวัง
เพื่อการสำรวมระวัง
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในครั้งต่อไป
ในครั้งต่อไป
ถ้าความผิดพลาดอันใด
ถ้าความผิดพลาดอันใด
ที่ได้กระทำไปแล้ว
ที่ได้กระทำไปแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันและกัน
ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันและกัน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
สาธุ